กุมเป็นคนที่เขาเรียกว่าตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ มีคนมา support กงล้อแห่งชะตาชีวิตของคุณกำลังหมุนเวียนอีกครั้งหนึ่ง และต้องบอกว่าหมุนรอบนี้ เป็นรอบที่ดีมาก
เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เจนนะคะ อาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ณ เช้านี้นะคะ สำนักเทียนมงคลจักรวาล จังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิอากาศกำลังเย็นสบายเลย อาจารย์มาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาผู้ที่เกิดในราศีกุมภ์ประจำเดือนธันวาคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สิ้นปีแล้วนะ ในชาวกุม เอฟ ซี ที่น่ารักของอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลาย ตั้งใจฟังให้ดีนะ เพราะว่ากุมนี่ต้องบอกว่ากระหืดกระหอบแล้วก็ อืม พยายามทุกอย่างเนาะ ในเรื่องของสิ่งที่จะทำให้ชีวิตผ่านพ้นวิกฤตไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นกุมนี่เป็นนักสู้ชีวิตจริงๆ ในจังหวะเวลาเนี่ยอาจารย์บอกเลยว่ากุมเป็นคนที่เขาเรียกว่าตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้ มีแต่คนคอยช่วยเหลือจริงๆ ในบางครั้งทำเรื่องที่แย่ ในบางครั้ง ตัวเองไม่ได้สร้างเรื่อง แต่เรื่องนั้นมาถึงหรือต้องไปร่วมรับผิดชอบอะไรกับเขา ก็จะมีคนเข้ามา support มาช่วยอะไรก็แล้วแต่ และในเดือนนี้ต้องบอกว่าใครที่ทำงาน กลางคืนนะ หรือ อ่า ทำงานธุรกิจที่เป็นคนกลางคืนอะไรประมาณนี้ต้องบอกว่ามันจะได้มีคนมา support มี ใครเข้ามาช่วยเหลือ มีเขาเรียกว่ามีลูกค้าลูกขายนะ เจริญก้าวหน้าไม่ว่าจะเป็นคนทำงานเกี่ยวกับทางด้าน entertain ให้คนอื่นมีความสุขก็ตามนะคะ ในดวงชะตาของ กุมตั้งใจฟังอาจารย์นิดหนึ่ง ดวงชะตาของคุณกำลังสิ้นสุดแห่งการรอคอยที่เจ็บปวด กงล้อมหาสมบัติ กงล้อแห่งชะตาชีวิตของคุณกำลังหมุนเวียนอีกครั้งหนึ่ง และต้องบอกว่าหมุนรอบนี้ เป็นรอบที่ดีมาก ถ้าคุณไม่ตั้งใจหรือยังใช้ชีวิตแบบประมาทอยู่ นั่นหมายถึงคุณจะพลาดช่วงซีซั่นชีวิตของคุณ เพราะฉะนั้นตั้งใจให้ดี ดวงของตัวเอง สืบเนื่องกันนะ ถ้าใครทำงานในลักษณะเป็นที่ให้คำปรึกษา เป็นครูบาอาจารย์ งานที่เกี่ยวกับของเก่าหรือคนทำงานกลางคืน ต้องบอกว่า มันรอเพื่อการพัฒนา และก็ยอดเพิ่มขึ้น เติบโตเพิ่มขึ้น และก็ดีขึ้นถูกช่องถูกฉาก ควรมีการ แสวงบุญและทำบุญให้มากๆ เห็นไหม ในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวพฤหัสก็ยังเป็นเอกในเรื่องของกุมให้ต้องใช้สติแล้วก็ขยันขันแข็งให้มากๆนะ ในชาวกุม ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ ดวงชะตาของคุณยังไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ เพราะเพิ่งจะออกมาจากความเจ็บปวดนะคะ ให้ ถ้าเป็นไปได้เนาะฝากดวงจุดเทียนเพื่อให้แสงสว่างนั้นทำให้ชีวิตของเราได้เจอช่องทางที่ดี ได้เจอคนดี คนที่มาช่วย support หรือให้คำปรึกษาดีๆนั่นเอง เพราะว่ามันอยู่ในตำแหน่งที่ผู้ใหญ่จะเข้ามาช่วยเหลือ หรือไม่ก็ทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำบุญค่าไฟ ทำบุญในเรื่องของอ่าหลอดไฟอะไรก็แล้วแต่ที่ให้แสงสว่างนะคะ แล้วก็ในดวงชะตาของชาวกุมอาจารย์ต้องบอกว่าคุณในตัวเลขที่นำทางชีวิตของคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นเลขแปด เลขศูนย์ เลขหนึ่ง เลขสอง ตรงนี้ใช้เป็นแนวทางเผื่อจะเอาไปใช้ในการเป็นเลขอะไรที่นำทางชีวิตในช่วงสิ้นปีพอดีนะคะ และในดวงชะตาของคุณเนี่ยกำลังเป็นในช่วงอาจารย์บอกตั้งแต่เริ่มละเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นเปลี่ยนแปลงก็คือรอบ้านใหม่ รอที่อยู่ใหม่ รอการเปลี่ยนแปลงเรื่องงาน รอการเลื่อนยศเรื่องตำแหน่ง ดวงจะต้องดิ้นรนท่องไว้ กุมไม่ได้ได้อะไรมาง่ายๆเลย แต่ทุกอย่างมันพรั่งพร้อม และคุณโดดเด่นในเรื่องของเพศหญิงเข้ามาช่วย นะ คนที่เป็นผู้หญิงจะโฉลกกับดวงชะตาของราศีกุมมากๆ เพราะฉะนั้นในการไหว้กราบบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ในสายของพระแม่ ในสายของศักตินะคะ ศักติมาตาก็คือเทวีที่เป็นผู้หญิงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็บูชาพระแม่ ใครที่บูชาอยู่แล้วก็ถูกช่องถูกฉากแล้ว ก็ทำให้ดีสม่ำเสมอนะคะ คำวิงวอนร้องขอหรือปฏิบัติดีๆเนี่ยมันจะ ได้ผ่านพ้นทุกวิกฤตดวงก็จะสิ้นสุดในสิ่งที่มันค่อนข้างแย่ แต่ก็จะไปสู่ในสิ่งที่มันดีขึ้นช่วงนี้มันรอยต่อไง บางครั้งเนี่ยชีวิตนะอาจารย์จะบอกอย่าง บางครั้งเป็นขาลง แต่ขาลงนั้นน่ะมันไม่ได้น่ากลัวเสมอไป ขาลงอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนทำให้เราชีวิตดีขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่ากลัวกับการที่จะล้มเหลว เพราะฉะนั้นทุก สาขาอาชีพทุกชีวิตที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ถ้าเราอดทนขยัน แล้วก็เชื่อมั่น ในพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราก็จะมีหัวใจที่ฮึกเหิม แล้วก็ขับเคลื่อนชีวิตไปนั่นเองนะคะ ก็ฝากประมาณนี้แล้วก็ราศีกุมนะคะ ในเรื่องของสีผึ้งนะคะ กำไรสำริดสำเร็จผล เอาไปใช้ทุกวันนะคะ จะได้มีแต่คนรักแล้วก็เมตตาพูดจาสิ่งใดก็มีแต่คนเชื่อถือเนาะ อันนี้ก็ตามหลักใน พิธีกรรมโบราณที่เขาได้ทำกันมาในเรื่องพุทธคุณทางด้านสีผึ้งนะคะ ต้องบอกว่าชุดนี้อาจารย์ตั้งใจมากแล้วก็ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับชาวกุมภ์นะคะ ฝากประมาณนี้ใครจะดูดวงส่วนตัวทักมาใน ไลน์ Official นะคะ ตอบช้าไปบ้างก็ขออภัยนะคะ ก็ขอให้ชาวกุมภ์สิ้นปีนี้นะคะ ขอให้อำนาจของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานพรนะคะ ให้มีโชคแล้วกันเนาะ แล้วก็หรือยอดขายเฮงๆปังๆนะ ได้เงินโบนัสก้อนใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะ